แต่ว่าหนูก็ยิ้มแล้วใจละลายเหมือนกันนะ เอาไว้ไม่คาดคิดค่ะ
อยากมาอยู่กับพี่
อย่ามาเล่นกับระบบนะคะ สาวกรุงเทพยิ้มหวานขนาดนี้ ขอเป็นหวานใจพี่ได้ไหมคะ
เฮ้ย โอ๊ย เฮ้ย อันนี้พันธุ์ไหนคะ อ่าชิวาว่า
ชิวาว่า
อยากอยากทำเป็นบ้างนะรู้สึก
น่ารัก คนแรกเลยค่ะน้องคนสวย ค่ะน้องคนสวยไหนดูซิคนสุดท้ายแล้วคนสวยยังไง สุดยอดเลย น่ารักมากเก่งมาก อย่ามาเล่นกับระบบนะคะ